หมอโบมีอะไรไหมหมอโบ เอาดูซิให้หมอโบหน่อยไมค์หมอโบหน่อย หมอโบยัง อะไรเขาเรียกอะไรนะยังอื่นๆเข้าไปในอารมณ์ในความคิดลอยๆเงี้ยอื่นๆเรียกมันเข้าไปอินเข้าไป ในความคิดในอารมณ์ในความรู้สึกลอยๆเมื่อลอย ไม่เป็น
มัน
ปัจจุบันที่เป็นพุทโธพุทธะแปลว่าผู้มีสติสัมปชัญญะตื่นรู้รู้ตื่นรู้เบิกบาน ในปัจจุบันรู้ตื่นรู้ตื่นตื่นตื่นรู้ตื่นรู้แต่มันอินลอยลอยเบอเบอเคิมเคิมเข้าไปในความคิดอารมณ์เป็นไงหมอบอก
ก็พอหลวงตาชี้ก็เห็นนะคะ <laughs> แต่มันก็รู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยตื่นค่ะ
มันอินเนี่ย มันอินมันเราจะปล่อยให้มันเคยตัวไม่ได้เราต้อง อย่าปล่อยให้มัน อินเข้าไปในความคิดในอารมณ์ในความรู้สึกสบายสบายเบาๆเคลิ้มเคลิ้มง่วงง่วงซึมซึมเงี้ยมันอันนี้มันหลงอารมณ์
แต่ว่าทำจนชินไปจนมันไม่รู้สึกตัว
ต้องเห็นทุกปัจจุบันขณะต้องเห็น ไอ้ความคิด ความรู้สึกนึกคิดตึกตองปรุงแต่งในใจ เกิดขึ้นมาในความว่างเปล่าแล้วก็ มันใจเปรียบเหมือนเป็นความว่างเปล่าของธรรมชาติไม่ได้เป็นใจของเรา เป็นใจเป็นเหมือนกับเป็นความว่างเปล่าธรรมชาติมันต้องเห็นได้ใจรู้ได้ใจว่า ไอ้ทุกปัจจุบันขณะมันมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆเนี่ย เกิดขึ้นมาแล้วก็มันก็หายไป ในอากาศได้เหมือนเป็นความว่างเปล่า เห็นมันอย่างเงี้ย เห็นด้วยใจได้ยินเสียงด้วยใจได้ยินเสียงความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของตัวเองอ่ะเป็นเสียงดัง เนี่ย เป็นเสียงดังเหมือนระฆังเนี่ย ดังแล้วมันก็จะค่อยๆจางหายไปในความว่างของธรรมชาติใจเป็นความเหมือนกับเป็นความว่างของธรรมชาติมันเป็นธาตุรู้ ธาตุรู้อยู่ในความว่างของธรรมชาติมันเป็นหนึ่งเดียวกับมันเหมือนกับว่ามัน เป็นความว่างของธรรมชาติเลยมันไม่เป็นของเรา แล้วก็มันจะเป็นอย่างเงี้ย ทั้งวันเลย มันจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งวัน มันก็จะเป็นเนี้ยให้ได้ยินเสียงความคิด ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเหมือนเสียงระฆังเนี่ย แล้วก็จางหายไปในอากาศในความว่าง แล้วก็ ไม่ได้ไปติดอยู่ในที่ใครไม่ได้ไปติดอยู่ในอะไรเลยมันก็จะดังเงี้ยทั้งวัน เนี่ยก็ดังทั้งวันเนี่ยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จะดังทั้งวัน ให้ได้ยินเสียงดัง แต่ในเสียงดังเนี่ยมันมีใจที่เป็นเสียงเงียบอยู่ ที่เป็นความว่างเปล่าธรรมชาติที่เป็นเสียงเงียบที่มันไม่ได้ดังไปตามเสียงดัง แต่เห็นว่าความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ย มันเกิดดับอยู่ในใจที่เป็น เสียงเงียบไซเลนหรือว่าเป็นความว่างเปล่าของธรรมชาติแล้วเสียงนั้นมันก็จางหายไปของมันเองเกิดเองแล้วหายมันไปเองเกิดเองแล้วหายมันไปเองไม่มีใครต้องไปไล่ดับเสียงดังในใจที่เป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ เสียงเนี่ยมันจะหายไปเร็วหายช้าไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับความอยากของเรา แต่มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของเสียงในแต่ละขณะปัจจุบันขณะ เพราะฉะนั้นเสียงแต่ละปัจจุบันขณะมันก็หนักเบาค่อย หรือเหตุปัจจัยที่มากระทบอ่ะมันมีทำให้เกิดเสียงดังแล้วก็ดับไป ช้าดับเร็วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากเราแต่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน เหมือนกับว่าถ้าหลวงตาเนี่ย เหตุปัจจัยของเสียงดังในใจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจาก เหมือนกับเนี่ย ตีที่เนี่ย เสียงมันก็ดับไปเลยดังเกิดแล้วดับไปเลยเกิดแล้วดับไปเลย โดยธรรมชาติของเขาเองแต่ถ้า เป็นเสียงดังที่เกิดจากระฆังเนี่ยมันก็จะดังนานหน่อยแต่เดี๋ยวมันก็ดับเหมือนกันถ้าเป็นเสียงดังที่ดังจากระฆังญี่ปุ่นที่เอามาใหม่ มันก็จะดังกังวานกว่า แล้วก็ดังนานกว่า แต่ไม่ใช่ดับไปเพราะเสียงดับไปเพราะความอยากเรา แต่มันดับไปเพราะเหตุปัจจัยของมันที่เหตุปัจจัยมันก็จางหายไปในอากาศใจเปรียบเหมือนความว่างเปล่าของอากาศ ไม่มีใครต้องไปไล่ดับเสียงดังไม่มีใครติดไปกับเสียงดังไม่มีใครไปหงุดหงิดเสียงดังไม่มีใครต้องพยายามไปทำอะไรกับเสียงดังเสียงดังมันเกิดขึ้นแล้วตามเหตุปัจจัยของมันชีวิตอ่ะ เดี๋ยวมันก็ดับไปของมันเอง
แสดงว่าเหมือนมีตัวไปคอยแบบจับอารมณ์แล้วก็อยู่ในอารมณ์นั้นๆใช่ไหมคะค่ะ
ความจริงไม่มีหรอกไอ้ตัวที่คอยไปจับอารมณ์ในแต่ละครั้งอ่ะ เรารู้สึกว่ามีตัวไปจับอารมณ์มีตัวเราไปจับอารมณ์ขณะที่มันมีตัวเราไปจับอารมณ์เดิมมันก็ไม่มี ไอ้ตัวขณะที่มีตัวไปจับอารมณ์มันคือเสียงดัง ตัวที่ไปจับอารมณ์อารมณ์ที่ถูกจับก็เป็นเสียงดัง มีตัวไปจับอารมณ์ก็เป็นเสียงดัง เหมือนกับมันทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความไม่มี แล้วก็มี อารมณ์ขึ้นมา แล้วก็มี ตัวไปจับอารมณ์ขึ้นมา มันก็เป็นเสียงดังเหมือนกันหมด แล้วก็ดับหายไปในความว่างเปล่าธรรมชาติ เดี๋ยวก็มีความคิดมีอารมณ์มีความรู้สึกใดๆขึ้นมาอีกแล้วก็มีตัวไปจับ อารมณ์ความคิดมันจับไม่ได้หรออันนี้มันหลอกลวง มันก็คือมีความรู้สึกมีเราไปจับอารมณ์เราชอบเราไม่ชอบเราพอใจความคิดอารมณ์หรือเราไม่พอใจอันนี้ก็เป็นเสียงดังเกิดแล้วก็หายไป เสียงดังเกิดขึ้นแล้วก็หายไปของเขาเองมันจางหายไปเอง ใจเป็นความว่างเปล่าไม่มีมันว่างเปล่าจากความคิดความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แล้วก็เริ่มมีขึ้นมา จากไม่มีแล้วมีขึ้นมาแล้วก็จางหายไป จากไม่มีแล้วมีขึ้นมาแล้วก็จางหายไปเป็นอย่างเงี้ยตลอดชีวิตของเราจนกว่าเราจะตาย ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ได้เป็นของเราไม่ได้เป็นของเขา มันเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วก็ดับหายไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับหายไป ใจที่เป็นความว่างเปล่า เหมือนเป็นความเปรียบเหมือนกับมันรวมอยู่ในความว่างของธรรมชาติจักรวาลมันก็ไม่ได้ของใครเพราะเป็นความว่างเปล่าความไม่มีอะไรปรากฏมันย่อมไม่มีของใครเลยย่อมไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ทุกอย่าง มันทั้งสิ่งที่ถูกรู้แล้วก็ผู้รู้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับหายไปในความว่าง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะค่ะคือบางทีมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับ มันอาจจะไปจับอารมณ์จนมันชินเพราะมันไม่รู้ คือมันก็จะมีช่วงที่เหมือนกับเงียบจริงๆแบบไม่ได้ยินไอ้บ้าไอ้บ้าอย่างที่หลวงตาบอกค่ะมันก็มาเป็นช่วงๆคือก็เข้าใจว่าสงบแต่จริงๆคือมันมีตัวเราไปจับในอารมณ์แล้วก็แช่อยู่ในนั้นแล้วก็ไม่รู้ตัวค่ะ
เราเข้าใจผิดเลยคือเราไปจับแต่ไอ้ ความนิ่งความเงียบ ความสบายเบาสบาย แต่หลวงตาบอกพูดอยู่เสมอว่า เสี้ยววินาทีเดียวถ้าเราไม่เห็นเนี่ยว่าในความนิ่งเงียบความว่างโล่งโปร่งเบาสบายมันมีตัวเราเหมือนคนบ้าพูดไม่หยุด มันพูดไม่หยุดมันมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ปรุงแต่งไม่หยุดเหมือนกับเสียงดังตลอดเวลา ในความเงียบในความว่างเปล่า ถ้าเราไม่ได้ยินเสียง ความดังในใจเราดังเสียงของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ดังนั่นแสดงว่า เราอะหนีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เราอะไปซ่อนอยู่ใน safety zone คือ ความรู้สึกว่างโล่งโปร่งเบาสบายที่เป็น safety zone เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคภูมิแพ้แล้วต้องกินยาระงับประสาทช็อตไฟฟ้าเข้าโรงพยาบาล
ถ้าหลวงตาไม่ชี้ก็ไม่เห็นเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าเราเข้าไปจมในอารมณ์เนี่ยมันจะ เหมือนเราหนีความจริงเราไปอยู่กับความสบายเราไม่อยากที่จะมันเป็นความเคยชินเลยที่เรา ไม่สู้ชีวิต เรา สบายลอยๆโปร่งโล่งเบาสบายไม่คิดอะไร จริงๆในใจเรามีเรื่องที่เรา คิดมีปัญหาชีวิตเยอะมากเลย ที่มันเป็นเสียงดัง แต่เราไม่อยาก ที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับมันไม่อยากที่จะไปทุกข์กับมันเราเลยหนีมัน ไปอยู่กับความไม่จริง อยู่กับความรู้สึกว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่คิดอะไรแต่แท้จริงอ่ะไอ้เราที่ไปอยู่ในความ รู้สึกที่เป็นเราไปอยู่ในความรู้สึกว่างโล่งโปร่งเบาสบายเนี่ยไม่มันแบบว่าไม่คิดอะไรไม่ทุกข์กับอะไรไม่จริงอ่ะเพราะว่า ไอ้คนเนี่ยคือความคิดรู้สึกเป็นตัวเราที่ไปจมอยู่ในความรู้สึกว่าโล่งโปร่งเบาสบายเนี่ย มันทุกข์อยู่ มันยึดถืออยู่มันมีเรื่องที่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจมันคับแค้นใจอยู่ มันมีเรื่องที่ไม่ถูกใจอยู่ เราไม่ได้ปล่อยวางมันไป เราไม่ได้ปล่อยวางแต่เราหนีมัน เหมือนคนทั้งหลายที่ชอบมาวัด แล้วก็หนีครอบครัวหนีเรื่องปัญหาในครอบครัวหนีปัญหาชีวิต มาอยู่วัดแล้วสบายใจแต่กลับไปทะเลาะกันมาอยู่วัดแล้วสบายใจกลับไปทะเลาะกัน มันไม่ใช่ความจริง ใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องเรียนรู้จากความจริง ในใจเรา ชีวิตมันคือความจริง สุขและทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองมันเป็นของปลอมมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีสาระแก่นสารหรอกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ สุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปไม่มีสาระแก่นสารเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ถ้าเราหนีมันอยู่เรื่อยๆเราไม่ได้เรียนรู้จากมันน่ะ Live and learn live and learn ชีวิตคือการเรียนรู้เราไม่เรียนรู้เราก็ มันก็เรียกว่าอวิชชาหรือโง่อยู่นั่นแหละไม่ฉลาดสักทีไม่เป็นวิชาสักที เราก็จมอยู่ในความทุกข์จนตาย แต่เราก็หนีมันจนกระทั่งเราจะหนีไปไงสุดท้ายเราก็ตายไปกับความทุกข์ เราไม่ได้พ้นทุกข์ก่อนที่จะตายแต่เราตายไปกับการจมความทุกข์ เพราะเราหนีมันตลอดชีวิตสุดท้ายเราก็ ตายคาเตียง เป็นคนไข้ติดเตียงจมอยู่ในความทุกข์ ไม่ได้พ้นจากความทุกข์ไม่ได้หลุดจากความทุกข์ เนี่ย ปิยะต้องการจะถาม
Can I just ask on this topic? I wonder, should we intentionally then challenge ourselves, right? To go out of comfort zone, intentionally, or just allow it naturally?
คุณแม่ปิยะถามว่า เวลาที่เรารู้ว่าเราอยู่ในความรู้สึกสบายๆอะค่ะมันเหมือนเราจะต้องแบบ ท้าทายตัวเองหรือว่าให้ตัวเองออกมาจากคอมฟอร์ทโซนใช่ไหมคะหรือว่าควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ไอ้ ความสบายอ่ะมันก็ไม่ได้เที่ยงหรอกเพราะว่าความสบายมันก็เป็นเสียงดัง อย่าไปใส่ใจยึดถือความสบาย ความสบายเนี่ยมันก็ดับไปแล้วล่ะแต่เราไปจำมา จำอารมณ์สบายไว้อยู่ในความรู้สึกเราไม่ได้ปลดปล่อยวางมัน เราอย่าไปใส่ใจวิธีจะไม่ใส่ใจอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าเนี่ย ให้ใส่ใจไอ้เสียงดังในใจ ที่เป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อย่าไปติดอยู่กับอารมณ์สบายให้ใส่ใจที่จะปล่อยวางไงจิตที่คิดถึงตอนปรุงแต่งคิดถึงตอนปรุงแต่งเป็นคนบ้าคนพูดคนพากผู้รู้ที่พูดพากอยู่ตลอดเวลารู้อะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้ว่าสบายไม่สบายก็เรานี่แน่พูดพากตลอดเวลาให้ปล่อยวางเราผู้รู้ผู้พูดผู้พากตลอดเวลาแล้วมันจะไม่ติดอยู่ในอะไรเพราะว่าไอ้ถ้าเราไม่ปล่อยวางตัวเราเนี่ยเราจะเอาตัวเราไปติดอยู่ในทุกสิ่ง
I don't know if I made myself clear, should we intentionally go out of comfort zone to create challenging conditions?
ตอนแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องใส่หูฟังกันนะเพราะว่ามันแปลตรงอ่ะแปลตรง
For example, very good food. I'm somewhere where very good food, for example, right? And I know that maybe I'm attached to this or not, I don't know. And maybe I intentionally then go somewhere where I know very bad food, just to see if really attached or not. Should we do that or not? Oh.
คุณแม่ปิยะให้ตัวอย่างว่าอย่างสมมุติว่าเขารู้สึกว่ามีบางที่ที่มีอาหารที่ดีมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณแม่ก็รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าติดอยู่กับที่ที่นี้ด้วยอาหารดีๆแล้วเขาควรจะพาตัวเองออกจากที่ที่เป็นคอมฟอร์ทโซนแบบนี้แล้วไปหมายถึง challenge ท้าทายตัวเองที่จะออกไปจากจุดนี้แบบนั้นหรือเปล่าคะสิ่งนี้เขาควรจะทำไหมหรือว่าควรแค่ที่จะรับรู้มันอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าก็เห็นไอ้ผู้รู้ผู้พูดผู้รู้ผู้คิดตึกตอบผู้แต่งเหมือนผู้พูดผู้รู้ผู้พูดผู้ภาควิญญาณขันธ์รวมเจตสิก แล้วเขาสิ้นเสวย อ่ะ คือไอ้เรื่องนี้สำคัญมากนะ คือผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะ ผิดพลาดเกือบ 100% ผิดพลาดเกือบ 100% เพราะว่า มันจะหนีความจริง ของโลกเรื่องราวของโลกที่ทะเลาะกันกับครอบครัววุ่นวายหรือความจริงภายในจิตใจที่ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในปัจจุบันขณะ แล้วหนีไปอยู่กับสิ่งที่ทำให้สบายใจ โดยที่ไม่เห็นเนี่ย ขณะกระทบทุกขณะมันมีผู้รู้เนี่ยที่กระทบมันมีเจตสิกวิญญาณขันธ์ทำงานเริ่มเจตสิกครับ มันจะคิดตึกตองปรุงแต่งผู้รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยจะต้องคิดตึกตองปรุงแต่งเหมือนกับภาคหนังหรือภาพภาพยนตร์เสียงในฟิล์มตลอดเวลาที่เป็นภาคปัจจุบันขณะ กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะ มีไอ้ผู้รู้ก็คือเรายึดไอ้ผู้รู้เป็นตัวเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราได้ภาคตลอดเวลาเลยเพราะเรายึดวิญญาณขันธ์เนี่ยในขันธ์ที่5เนี่ยเป็นตัวเราเราก็จะภาคตลอดเวลาพูดภาคตลอดเวลา ตัวนี้เมื่อมันพูด ถ้าเราไม่เห็นเนี่ยเสี้ยววินาทีเราเพราะว่าวิญญาณขันธ์เนี่ยมันจะต้องพูดภาคตลอดเวลาเลย เพราะมันต้องทำงานร่วมเจตสิกคือเวทนาสัญญาสังขารคือถูกใจ กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจะต้องถูกใจถูกใจก็เป็นถูกเวทนาไม่ถูกใจเป็นทุกเวทนา ไม่ถึงขั้นถูกใจก็ไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขทุกเวทนา แล้วอันเนี้ยมันจะต้องเอามาพูดภาคอยู่ในใจตามที่ถูกใจไม่ถูกใจเหมือนคนภาคภาพยนตร์ภาคหนังกลางแปลงภาคเสียงในฟิล์ม มันจะต้องภาคตลอดเวลาแล้วในใจเราไม่มีหรอกไอ้ที่ไม่ภาคที่มีแต่ ความรู้สึกว่างโล่งโปร่งสบายสบายเสียงเงียบอย่างเดียวไม่มีเสียงดังที่เป็นพูดภาคไม่มี ดังนั้นเราต้องเห็นว่ามันพูดภาคอยู่ในใจที่เป็นความว่างเปล่า เราจะไป จับอารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบายแล้วไม่เห็นในตัวพูดภาคเราก็จะเป็นพบใจที่ว่างเปล่า คือไอ้อารมณ์เนี่ยมันอีกชั้นหนึ่งความรู้สึกว่างโล่งโปร่งเบาสบายมันเป็นอารมณ์ เมื่อเราไปเห็นอารมณ์นั้นแล้วไม่ไปติดอารมณ์ก็ปล่อยเราไม่ต้องไปทำลายอารมณ์ก็ปล่อยให้อารมณ์มันเป็นอย่างนั้นแหละความรู้สึกว่างโล่งโปร่งเบาสบายมันเป็นอารมณ์เพราะมันเป็นอาการที่ถูกรู้ในปัจจุบันขณะให้ใส่ใจปล่อยวางให้ผู้ที่ไปรู้อารมณ์คือวิญญาณมโนวิญญาณเนี่ยที่ไปรู้อารมณ์แล้วทำงานร่วมเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย ทำงานร่วมเจตสิกมันก็จะมีลักษณะเหมือนคนภาคหนังภาค ภาพยนตร์ในเสียงในฟิล์มภาคที่เป็นปัจจุบันขณะหน้าจอเป็นปัจจุบันขณะ เมื่อเห็นผู้ภาคเนี่ย รู้ได้ใจเห็นได้ใจว่า มีภาคอยู่ในใจ แล้วไม่มีใครไปเสวยผู้ภาคเนี่ยมันก็จะพบใจ ใจที่เป็นความเหมือนกับเป็นความว่างเปล่าของธรรมชาติไม่ได้เป็นของใครใจไม่ได้เป็นใจของเราเป็นความว่างเปล่าเมื่อพบใจแล้วก็พบธรรมถึงใจก็ถึงไม่ได้ผ่านคือเมื่อใจมันว่างเปล่าแล้วมันก็เลยมี กระทบอะไรมันก็ไม่เอาใจไปยึดมันจะถูกใจไม่ถูกใจมีเรื่องปัญหาอะไรมันก็ไม่เอาใจไปยึดเนี่ยเพราะใจมันว่างเปล่าแต่แล้วใจมันยึดอะไรเป็นทุกข์เป็นกิเลสตัณหาแล้วทุกข์ไม่ได้ภาษาสมมติเรียกว่านิพพาน มันเป็นคนละขั้นตอนกันคืออารมณ์ที่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายมันเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้มันเป็นขั้นกระทบทางอายตนะประตูใจ มันเป็นเรื่องอารมณ์ที่ถูกรู้ทางประตูใจ แล้วก็มีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีก3ขันธ์ ปรุงแต่งร่วมกับมโนวิญญาณ แล้วก็มันก็จะเหมือนคนพากย์ภาพยนตร์ตลอดเวลาตลอดชีวิตเราจะพากย์ตลอดเวลา24ชั่วโมง ยกเว้นเราหลับไปเราไม่รู้มันพากย์ว่าอะไร แต่ถ้าเราตื่นอยู่เนี่ยมันจะพากย์ตลอดเวลาไอ้ที่ไม่พากย์ไม่มี มันพากย์ตลอดเวลาแต่เราหลับปุ๊บเหมือนกับเราไม่ได้ดูหนังนะไม่ดูหนังเราก็เลยไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงคนพากย์เราหลับไปปุ๊บเราไม่ได้ดูหนังเราไม่ได้ดูภาพยนตร์เราก็ไม่ได้ยินเสียงคนพากย์แต่ถ้าเราไม่หลับแล้วเราได้ยินเสียงคนพากย์ตลอดเวลาในใจเรา เนี่ยได้ยินเสียงเราก็พอได้ยินเสียงคนพากย์เนี่ยก็ให้เห็นได้ยินว่าพอรู้ได้ยินเสียงคนพากย์ในใจเราให้มันเหมือนเสียงระฆังเนี่ย มันก็จะพากย์ต่อๆกันไปเงี้ยตลอดชีวิตเราแต่มันพากย์แล้วมันพากย์ในมันเหมือนเสียงระฆังที่เกิดขึ้นในความว่างแล้วก็หายไปในอากาศ มันก็เหมือนเสียงระฆังที่ดังมามันจะพากย์ยังไงก็ตามพากย์ดีพากย์ชั่วพวกพากย์เรื่องราวใดๆที่เป็น สิ่งจิตที่เป็นกุศลอกุศลเป็นกลางๆอะไรก็ตามมันพากย์มันก็เหมือนเสียงระฆังเสียงเนี่ยแล้วมันก็จางหายไปของมันเองไม่ใช่เราดูมันจนว่างเปล่านะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปเองเกิดขึ้นแล้วหายไปเองมันหายไปในความว่างเปล่าเราก็จะพบใจที่มันว่างมันธาตุรู้ที่มันรวมกับความว่างเปล่าของธรรมชาติเมื่อใจเป็นความว่างซะแล้วเหมือนกับเป็นความว่างธรรมชาติซะแล้วมันก็ไม่มีตัวตนไม่มีตัวจิตตัวใจไปยึดถือสิ่งใดเป็นกิเลสและความทุกข์อีกแต่จิตที่เป็นกุศลอกุศลเป็นกลางๆมันมีอยู่แต่มันเหมือนเสียงระฆังซะแล้วมันเป็นสังขารปรุงแต่งที่เกิดขึ้นแล้วหายไป เนี่ยเหมือนเสียงระฆังนี่จางหายไปแล้วก็เกิดใหม่มันจะเป็นเงี้ยตลอดชีวิตแม้แต่เราหลับอยู่มันก็ดังนะเพราะว่ามันต้องพากที่ประตูใจเราหลับอยู่อะแต่มันเลยเอาไปฝันนะ เอาไปฝัน